สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จักรีวัชรครับ วันนี้นะครับผมอยากจะคุยต่อเกี่ยวกับ Diverticulosis นะครับแต่วันนี้เป็น Part ทู หรือตอนที่ สองนั่นเองนะครับ ในวิดีโอที่แล้วนะครับ Part หนึ่ง นะครับ ผมได้เริ่มต้นเกี่ยวกับ medical scenario นะครับ เกี่ยวกับคุณ A นะครับ ซึ่งคุณ A เนี่ยเป็นคนที่มีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นอะไรที่เราเรียกว่า diverticulosis นั่นเองนะครับ ถ้าท่านยังไม่ดู Part หนึ่ง นะครับ และท่านสนใจท่านสามารถดูได้ที่นี่นะครับ วันนี้นะครับผมอยากจะเริ่มต้นด้วยอธิบายให้ท่านฟังว่าอะไรคือ diverticulum นะครับ เพื่อท่านจะได้เข้าใจมากขึ้นกับ diverticulosis นะครับ ผมอยากจะอธิบายกับ diverticulum ก่อนนะครับ diverticulum นะครับ อธิบายง่ายๆนะครับ คือถุงโป่งนะครับ ถุงโป่งที่เกิดขึ้นกับอวัยวะในร่างกายของเรา ซึ่งเป็นอวัยวะที่กลวงและเป็นอวัยวะอวัยวะที่ยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอวัยวะอะไรก็ได้ในร่างกายของเราเนี่ยที่เป็นอวัยวะที่กลวงที่ hollow แล้วเป็นอวัยวะที่เป็นเป็นท่อยาวเนี่ย ถ้ามันเกิดการโป่งขึ้นนะครับ แล้วแล้วโป่งขึ้นแล้วเป็นถุงๆเนี่ย ถุงโป่งในอวัยวะพวกนี้เนี่ย เราเรียกอันนี้นะครับว่า diverticulum นะครับ diverticulum คือถุงโป่ง ที่เกิดขึ้นในอวัยวะที่ยาวๆและกลวงๆนะครับ ถ้ามีถุงโป่งหลายๆถุงนะครับ อันนี้เนี่ยเราเรียกถุงโป่งพวกนี้ว่า diverticula นะครับ diverticulum คือถุงโป่งอันเดียว diverticula คือถุงโป่งหลายๆถุงนะครับ และในร่างกายของเรานะครับ มีอวัยวะอะไรบ้างที่เป็นแบบอ่าอวัยวะที่ยาวๆแล้วกลวงๆนะครับ มีหลายอวัยวะใช่ไหมครับ ที่มันเป็นอวัยวะอวัยวะที่อ่าที่เป็นท่อยาวๆแล้วกลวงๆใช่ไหมครับลำไส้ใหญ่ของเราลำไส้เล็กของเรา แม้แต่หลอดอาหารของเรานะครับ esophagus เนี่ยก็เป็นท่อกลวงๆยาวๆใช่ไหมครับ อย่างเช่น esophagus ให้ให้ example เนี่ย ทุกอวัยวะที่ผมเพิ่งพูดมาเนี่ยลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่อ่าแล้วก็หลอดอาหารของเราเนี่ย diverticulum เกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับ สามารถเกิดอ่าเกิดภาวะอ่าถุงโป่งได้หมดเลยนะครับค่าให้ example นะครับหลอดอาหารของเราก็เกิด diverticulum ได้นะครับ เกิดถุงโป่งได้นะครับ ภาวะนี้เราเราเรียกว่า Zenker's diverticulum นะครับ Zenker's diverticulum คือหลอดอาหารของเราเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อใช่ไหมครับ หลอดอาหารของเราเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ย มีการ weak ลง กล้ามเนื้อมีการมีการอ่อนลงนะครับ และทำให้เกิด outpouch ทำให้เกิด การโป่งของของอ่าของหลอดอาหารนะครับ และตอนคนไข้ทานอาหารเข้าไปเนี่ยแทนที่อาหารเนี่ยจะเข้าไปในท้องแล้วเขาย่อยเนี่ยอาหารบางส่วนเนี่ยจะติดอยู่ในถุงถุงโป่งในในหลอดอาหารของเขาทำให้บางครั้งเนี่ยตอนคนไข้จามหรือคนไข้ไอเนี่ยอาหารเศษอาหารก็จะออกมานะครับเศษอาหารก็จะออกมา แล้วคนไข้ก็จะบอกเฮ้ยอาหารนี้ทำไมไม่ใช่อาหารที่ย่อยแล้วเนี่ยมันมันมันไม่ใช่เหมือนอาเจียนไม่ใช่เหมือนอะไรที่อาหารย่อยแล้วออกมานะครับ เป็นอาหารที่ที่ติดที่ที่ยังไม่ได้เข้าไปในท้องเลย แล้วก็ออกแล้วก็ออกมานะครับ แล้วคนคนไข้เนี่ยก็จะมีอ่ามีกลิ่นอ่ากลิ่นไม่ดีด้วยนะครับ มีมีมีอ่ามีกลิ่นเหม็นๆด้วยนะครับ มี bad breath นะครับ เพราะอาหารอาหารมันก็ติดอยู่อ่าติดอยู่ในถุงอาหารใช่ไหมครับในในในถุงถุงโป่งที่อยู่ในหลอดอาหาร แล้วก็มันมีแบคทีเรียมีอะไรต่างๆ อยู่อยู่ในอาหารด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าอันนี้คือ example หนึ่งนะครับที่ถุงโป่งมันเกิดขึ้นกับอวัยวะอ่าอะไรก็ได้ในร่างกายของเราที่เป็นอวัยวะที่ที่ยาวๆ และเป็นอวัยวะที่กลวงๆนะครับอ่าที่ที่ถุงโป่งที่เกิดขึ้นในหลอดอาหารเนี่ยเราเรียกนี้ว่า Zenker's diverticulum นะครับ และการที่เรามีถุงโป่งนะครับ หรือว่า diverticulum เนี่ยบนลำไส้ใหญ่ของเรานะครับ บน large intestine ของเราเนี่ย อันนี้นะครับ เราเรียกอันนี้ว่า diverticulosis นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย diverticulosis นะครับ คือเรามีถุงโป่งเล็กๆหลายๆหลายๆหลายๆถุงนะครับ ถุงโป่งเล็กๆหลายๆถุงเนี่ยบนผนังของลำไส้ใหญ่ของเรานะครับ และ diverticulosis เนี่ยมันเกิดขึ้นตรงไหนของลำไส้ใหญ่ของเรานะครับ มันเกิดขึ้นตรง section ลำไส้ใหญ่ของเราที่เราเรียกว่า sigmoid colon นะครับ sigmoid colon เนี่ยเป็นอ่ามันอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วต่ำๆนะครับ แล้วมันเป็นรูปตัว S ก่อนอ่าเป็นลำไส้ใหญ่ก่อนที่มันจะ join กับกับ rectum นะครับ ก่อนที่มันจะอ่าก่อนที่เราจะเอาของเสียออกจากร่างกายของเรานะครับ ใน scenario จำได้ไหมครับ คุณ A ใน scenario เนี่ย ตอนเขามีการปวดท้องที่เป็นเป็นหายเนี่ยเขามักจะปวดด้านซ้ายแล้วก็ต่ำๆนะครับ ตอนนี้ดูแล้วใช่ไหมครับว่าเนี่ย diverticulosis นั้นมันเกิดขึ้นกับ sigmoid colon มากที่สุดและ sigmoid colon เนี่ยคือ section ลำไส้ใหญ่ที่อยู่ด้านซ้ายและต่ำๆคือ section สุดท้ายนะครับ แล้วก็ sigmoid colon เนี่ยลำไส้ใหญ่ช่วง sigmoid เนี่ยเป็นช่วงที่ pressure นะครับอ่าอ่ามากที่สุดเป็นช่วงที่ pressure สูงที่สุดนะครับ และ pressure นี่นะครับ มันจะผลักดันผนังในนะครับ มันจะผลักดันผลักดันผนังในของของลำไส้ใหญ่นะครับผลักดันผลักดันผลักดันลมผลักดันผนังในของลำไส้ใหญ่มากซะจนทำให้เกิดถุงโป่งออกมาโป่งออกมาโป่งออกมา อันนี้คือ diverticulosis นั่นเองนะครับ ผนังนะครับของลำไส้ใหญ่เนี่ยหรือว่าหรือว่า the wall of the colon เนี่ยผนังของลำไส้ใหญ่เนี่ยมันมีหลายชั้นนะครับคิดอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือคือลำไส้ใหญ่เราคิดว่านี่คือลำไส้ใหญ่ นี่คือคือช่องว่างลำไส้ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราดูจากตรงนี้นะครับ เราดูดูจากผนังในออกไปข้างนอกนะครับ ผนังในเนี่ยของลำไส้ใหญ่นะครับ ผนังผนังในที่สุดเนี่ย อันนี้เราเรียกว่า mucosa layer นะครับ แล้วออกมาออกมาข้างนอกนะเราเรียกว่ามีผนังต่อไปที่เราเรียกว่า submucosa นะครับ ชั้นต่อไปเนี่ย คือเป็นกล้ามเนื้อนะครับ เป็น muscle layer เป็นเป็นเป็นกล้ามเนื้อที่เราเรียกว่า smooth muscle และชั้นนอกสุด ชั้นนอกสุดนะครับ ชั้นข้างนอกสุดของของอ่าของลำไส้ใหญ่เนี่ย อันนี้เรียกว่า serosa นะครับ อ่า serosa membrane เป็นเนื้อเยื่อ serosa ที่หุ้มทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือคือช่องว่างของของอ่าลำไส้ใหญ่ ผนังในนะครับ อันนี้คืออ่า mucosa แล้วก็ submucosa แล้วก็กล้ามเนื้อ นะครับ muscle layer และข้างนอกคือ serosa หุ้มนะครับ มันมีมีหลายชั้นใช่ไหมครับ ตอน pressure นะครับ ตอน pressure ในในลำไส้ใหญ่เนี่ยมันสูงมาก pressure ในลำไส้ใหญ่สูงมากเนี่ย very very high pressure เนี่ย มันจะมีลมใช่ไหมครับ มีลมผลัก มีลมผลักกับผนัง มีลมผลักผลักกับผนังในที่สุดนะครับ แล้วผนังในที่สุดคือคือชั้นอะไรนะครับ ผนังในที่สุดนี่ที่สุดเนี่ยคือชั้นที่เราเรียกว่า mucosa ใช่ไหมครับ mucosa กับ submucosa เนี่ย ลมมันผลักมันนะครับ pressure มันผลักมันมากซะจนบางครั้งเนี่ยมันจะทะลุออกไปเป็นเป็นถุงโป่งเป็นถุงโป่งเป็นถุงโป่งนะครับ ให้ example นะครับ อันนี้คือคือชั้นกล้ามเนื้อ นี่คือชั้น muscle layer และอันนี้เนี่ยคือชั้นสองชั้นแรก ในผนังในคือ mucosa กับ submucosa เนี่ย ตอนนี้มี pressure มานะครับ มีลม มีลม pressure มา มาหนักมาก บางครั้งเนี่ยนะครับ เนื้อเยื่อ mucosa กับ submucosa เนี่ย ก็จะทะลุชั้นกล้ามเนื้อไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแล้วแล้วเกิดถุงโป่ง นะครับ ตอนมันทะลุกล้ามเนื้อไปอย่างเงี้ยนะอันนี้คือถุงโป่ง ถุงโป่ง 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 อันนี้คือ diverticulosis นั่นเองนะครับ แล้วตอนชั้น submucosa กับ mucosa เนี่ยทะลุกล้ามเนื้อไปเป็นถุงโป่งนะครับมันแค่มีเนื้อเยื่อ serosa คุมมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถุงโป่งนะครับ มันมี สาม ชั้น ถุงโป่งเนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับลำไส้ใหญ่เนี่ย diverticulosis มันมี สาม ชั้นเนี่ย ชั้นนอกเนี่ยคือ อ่าเนื้อเยื่อ serosa membrane หุ้ม แล้วก็มีชั้นในคืออ่า mucosa กับ submucosa นะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้อ layer เนี่ยชั้นกล้ามเนื้อเนี่ยมันมันส่วนมากไม่ค่อยเกี่ยวข้องนะครับ ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับถุงโป่งๆออกมานะครับ อ่าถุงโป่งๆมาเนี่ยมันทะลุผ่านกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถุงโป่ง Diverticula ต่างๆ ที่เราเห็นในในใน sigmoid colon ของคนไข้เนี่ย มันมีแค่มันมีแค่ serosa membrane แล้วก็ mucosa กับ submucosa นะครับ แล้วมันทะลุผ่านกล้ามเนื้อออกมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราพูดได้ใช่ไหมครับว่าถุงโป่งพวกนี้ในในลำไส้ใหญ่ในใน sigmoid colon เนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะ pressure ใช่ไหมครับ pressure สูงมากใช่ไหมครับทำให้ทำให้มันผลักทำให้ทำให้มันมันผลักผนังในออกมาเป็นถุงโป่งถุงโป่งถุงโป่ง แล้ว pressure พวกนี้เนี่ย pressure สูงๆในลำไส้ใหญ่เนี่ยมันมาจากไหน Where does the pressure come from นะครับ ปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ pressure ในลำไส้ใหญ่สูงมากขึ้นนะครับ คือ diet ของเราคืออาหารการกินของเรานะครับจำได้จำได้ไหมครับใน scenario เนี่ย ถ้าคนทาน diet ที่มี high fat diet อาหารแปรรูปอาอาหาร fast food ต่างๆเนี่ยอาหารที่ที่ที่มีแต่เนื้อเยอะๆเนี่ยเป็น high fat food แล้วก็ทานอะไรที่มีไฟเบอร์ต่ำนะครับพืชผักผลไม้ไฟเบอร์ต่ำเนี่ยนะครับอ่าอ่าจะมีอ่าปัจจัยเสี่ยงที่เขาจะเป็นคนที่อ่าท้องผูกมี constipation ใช่ไหมครับ มีอ่ามีของเสียที่แห้งๆแข็งๆ dry stool ใช่ไหมครับ ของเสียแห้งๆแข็งๆในในในลำไส้ใหญ่นะครับ แล้วก็แล้วตอนเรามีของเสียที่แข็งๆแห้งๆในลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยที่พอเราไม่ทานไฟเบอร์มากเนี่ยอ่าลำไส้ใหญ่เนี่ยอ่าต้อง contract แรงขึ้นเพื่อจะเอาอ่าของเสียออกจากร่างกายของเราเนี่ย ลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่ของเราต้องบีบแรงขึ้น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  แล้วตอนลำไส้ใหญ่บีบแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น เพื่อจะเอาของเสียออกจากร่างกายของเราเนี่ย ตอนมันบีบแรงเนี่ยมันก็ทำให้ pressure สูงขึ้นในลำไส้ใหญ่ ตอนมันบีบ pressure สูง บีบ pressure สูง เพราะฉะนั้นปัจจัยเสี่ยงอันหนึ่งเนี่ยคืออาหารการกินของเรานะครับที่มี high fat diet แล้วก็ low fiber diet อันนี้นะครับบวกกับการที่คนไข้ต้องเบ่งตอนเขาถ่ายนะครับ ตอนคนไข้ต้องเบ่งตอนตอนเขาถ่ายเนี่ยก็ทำให้ pressure ในลำไส้ใหญ่สูงขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนเขาเบ่งทำให้ทำให้ pressure ก็สูง แล้วก็ลำไส้ใหญ่ตอนตอนตอนมันตอนตอนมันบีบ ตอนมันบีบ ตอนมันบีบเพื่อจะเอาอ่าเอาของเสียแห้งๆออกจากร่างกายของเราเนี่ย อันนี้เนี่ยทำให้ pressure ในลำไส้ใหญ่ของเรา โดยเฉพาะลำไส้ colon อ่าลำไส้ sigmoid colon เนี่ยสูงมากนะครับ แล้วตอน pressure สูงเนี่ยทำให้มันอ่าทำให้ลมในนั้นเนี่ยมันผลักกับผนังในนะครับ แล้วตอนตอนลมมันมัน pressure ผลักกับผนังในเยอะๆๆขึ้นน่ะก็ทำให้มี out pouch ทำให้มีถุงโป่ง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 อันนี้คือ diverticulosis นั่นเองนะครับ ส่วนมากนะครับ Diverticulosis เนี่ยอ่าหรือถุงโป่งในลำไส้ใหญ่เนี่ยเราจะเริ่มเห็นในคนอายุอ่าอายุ สี่สิบ ขึ้นไปนะครับ มันไม่แปลกเลยนะครับ ที่คนอายุอ่ามากกว่า สี่สิบเนี่ยจะมีถุงโป่งในลำไส้ใหญ่สักสักนิดสักหน่อยนะครับ ไม่แปลกเลยนะครับ แล้วก็อ่า ครึ่งหนึ่งของคน ครึ่งหนึ่งของคนที่อายุมากกว่า หกสิบ ขึ้นไปเนี่ย จะเป็นโรคนี้นะครับ จะเป็นโรค diverticulosis นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรค diverticulosis เนี่ยเป็นเป็นโรคที่ค่อนข้าง common ในในคนสูงอายุนะครับ เราเราเห็นกันบ่อยในคนสูงอายุนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนที่เป็น diverticulosis เนี่ยเขาจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาเป็น diverticulosis นะครับ เพราะว่า ส่วนมากเนี่ย diverticulosis เนี่ย จะไม่ค่อยมีอาการอะไรนะครับ จะ asymptomatic นะครับ หรือไม่ก็อาการเนี่ยถ้าเขามีอาการเนี่ย อาการก็จะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ อย่างเช่น เขาจะปวดท้องนิดๆหน่อยนิดๆหน่อยๆแบบเป็นเป็นหายๆเหมือนใน scenario เหมือนคุณเอนะครับ อาการไม่แน่นอน อาการไม่ชัดเจนนะครับ ส่วนมากนะตอนตอนคนเขาตรวจเจอ ตอนคุณหมอตรวจเจอว่าคนไข้คนนี้เป็น diverticulosis เนี่ยเขาจะเขาจะตรวจเจอโดยบังเอิญนะครับ เป็น incidental finding นะครับ คุณหมอเขาจะตรวจอย่างอื่น แล้วอยู่ดีก็เจอว่าคนนี้เป็น diverticulosis นะครับ ให้ example นะครับ uh, cancer screening colon cancer screening screen สำหรับ มะเร็งในลำไส้ใหญ่นะครับ ส่วนมากเนี่ย ตอนคนอายุ ห้าสิบเนี่ย ตอนเขาไปตรวจร่างกายประจำปี ตรวจ physical ประจำปีเนี่ย คุณหมอก็จะทำอะไรที่เราเรียกว่า colonoscopy ด้วย เดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยน guideline ว่าคนอายุ สี่สิบห้า เนี่ยก็เริ่มทำ colonoscopy แล้วนะครับ เพื่อเป็น part of screening สำหรับ cancer เนี่ย ส่วนมากตอนคนอายุ สี่สิบห้า ไปหาหมอเนี่ย คุณหมอจะบอกว่าตอนนี้คนอายุ สี่สิบห้า แล้วเนี่ย เราน่าจะสกรีนว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยมีมีมีการเสี่ยงที่เป็นมะเร็งหรือเปล่า แล้วเขาก็จะทำ colonoscopy นะครับ colonoscopy เนี่ยคือเอากล้องเข้าไปดูในลำไส้ใหญ่นะครับ เอากล้องเข้าไปดูในลำไส้ใหญ่เนี่ยว่าคนไข้เนี่ยมีมี เป็นมะเร็งหรือเปล่า หรือว่ามีมีปัจจัยเสี่ยงที่เป็นมะเร็งหรือเปล่านะครับ ส่วนมากเนี่ย ตอนหลังจะทำ colonoscopy เนี่ยคุณหมอก็จะบอกคนไข้ว่าเนี่ย ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไม่เป็นมะเร็งในลำไส้ใหญ่ แต่ ตอนเอากล้องเข้าไปดูตอนทำ colonoscopy เนี่ย เห็นถุงโป่งเยอะมากเลย เห็นถุงโป่งถุงโป่งถุงโป่งเต็ม เต็มลำไส้ใหญ่เลย ท่านอาจจะเป็นอะไรที่เราเรียกว่า diverticulosis ก็ได้ แต่ท่านไม่มีอาการอะไรเลย ส่วนมากนะครับสำหรับคนที่เป็น diverticulosis แล้วเขามี symptoms มีอาการต่างๆเนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุนะครับที่อาหารการกินของเขาเนี่ยทานแต่เนื้อนะครับทานแต่เนื้อทานอาหารฟาสต์ฟู้ดทานอาหารแปรรูป และทานพืชผักผลไม้ น้อยนะครับไม่มีไฟเบอร์ใน diet มีแต่อาหารที่เป็น high fat food แล้วก็ low fiber diet นะครับ จะมีอาการ ต่างๆนะครับที่ถ้าเขาเป็นโรค diverticulosis เขาจะมี symptoms นะครับส่วนมากเนี่ย คนที่ทานพืชผักเยอะหรือมังสวิรัติหรือ vegetarian เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็น diverticulosis เลยนะครับเราจะไม่ค่อยเห็น diverticulosis เลยนะครับ วิธีการป้องกันนะครับหรือ prevention diverticulosis ที่ดีที่สุดนะครับคือเราต้องมี ไฟเบอร์ในอาหารการกินของเราอาพอประมาณนะครับ healthy amount of fiber ใน diet ของเรานะครับ แล้วเราต้อง stay hydrated คือดื่มน้ำให้เพียงพอระหว่างวันนะครับ แล้วน้ำหนักของเราเนี่ย weight ของเราเนี่ยควรจะอยู่ในปริมาณที่สมบูรณ์นะครับ healthy weight นะครับ และที่สำคัญนะครับ เราต้องมี active lifestyle เราต้องมี active lifestyle เราต้องอ่าหมั่นออกกำลังกายเป็นสม่ำเสมอด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าคนที่เป็น diverticulosis เนี่ย ส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยมีอาการอะไร asymptomatic ใช่ไหมครับ แต่คนที่มีอาการต่างๆเนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะเป็นคนที่ overweight คนที่อ่าอ่าทานอาหารที่ diet ของเขาเนี่ย อาหารการกินของเขามีแต่ high fat diet แล้วก็ low fiber ทานแต่อาหารแปรรูปไม่ค่อยทานพืชไม่ค่อยทานผัก เป็นคนที่อ่าอ่าไม่ค่อยชอบออกกำลังกายนะครับ เป็นคนที่ไม่ไม่มี healthy lifestyle นะครับ และคนไข้เนี่ยที่เป็น diverticulosis และมีอาการต่างๆเนี่ยเขาจะมีอาการอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับคืออ่าจะเป็นอาการที่เจ็บและที่เป็นเป็นหายที่ที่เป็นอาการเจ็บปวดแบบไม่ค่อยแน่นอนนะครับ ไม่เป็นอาการเจ็บปวดแบบที่ไม่ค่อยชัดเจนที่ที่เป็นเป็นหายหายใน scenario นะครับ อันนี้เป็นเพราะว่าเนี่ยตอนเขาเจ็บอ่าเจ็บปวดแบบเป็นเป็นหายหายเนี่ยคือลำไส้ใหญ่ของเขาเนี่ยอ่าพยายามจะเอาของของเสียที่แห้งๆของเสียที่อ่าที่แข็งๆเนี่ย ออกจากร่างกายของเขานะครับ คือลำไส้ใหญ่เนี่ยพยายามจะบีบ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 อ่าอ่า contract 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 เอาบีบเอาอ่าของเสียเนี่ยที่แข็งแข็งแห้งๆเนี่ย ออกออกจากร่างกายของเขา อันนี้ทำให้คนไข้เนี่ยจะมีการอ่าเจ็บปวดบางครั้งบางคราวแบบแบบที่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อาการต่อไปคืออาจจะรู้สึกอ่าปวดแบบรัดรัด cramping บีบรัดในท้องนะครับ แล้วก็อ่าอาจจะรู้สึก bloating นะครับหรือจะรู้สึกว่าท้องของเราเนี่ยอืดนะครับ อาจจะรู้สึกว่ามีแก๊สเยอะในท้องของเรานะครับ ต่อไปนะคนคนไข้เนี่ยจะมีอาการท้องผูกนะครับ constipation นะครับ ท้องผูกเพราะว่าอ่าอย่างที่บอกในของเสียเนี่ยเขาเขาเขาแห้งมาก ของเสียนี่แห้งแล้วก็แข็งจากการที่เขาไม่มีไฟเบอร์ในอาหารการกินของเขานะครับ บางครั้งเนี่ยอ่าเราก็อาจจะเห็นว่าคนไข้เนี่ย มีอ่ามีท้องเสียเล็กอ่านิดหน่อยนิดหน่อยเป็นบางครั้งมาก แต่ส่วนมากในคนไข้เนี่ยจะมีอ่ามีท้องผูกตลอดเวลาท้องผูกมากนะครับ ต่อไปเนี่ยคนไข้เนี่ยจะมีการเจ็บปวดอ่า left side left lower quadrant pain ปวดด้านซ้ายต่ำๆนะครับ เหมือนใน scenario เนี่ยอันนี้เป็นเพราะว่า diverticulosis เนี่ยถุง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 ที่เกิดขึ้นนะครับถุงเล็กๆเนี่ยที่เกิดในลำไส้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ sigmoid colon และอย่างที่บอกใน sigmoid colon เนี่ยอยู่ด้านซ้ายต่ำๆนะครับอ่าแล้วการเจ็บปวดพวกนี้ก็อ่าอย่างที่บอกเนี่ยจะเป็นเป็นหายๆนะครับอ่าอาการต่อไปที่เราจะเห็นนะครับคือคนไข้เนี่ยอาจจะมี เลือดออกตอนเขาถ่ายนะครับ และเลือดออกเนี่ยเป็นเป็นเลือดแบบ fresh เป็นเลือดแบบไม่ไม่ใช่เลือดแห้งๆนะครับ เป็นเลือดแดงๆออกมานะครับ แต่ตอนเลือดออกมาเนี่ยคนไข้เนี่ยจะบอกว่าอ่า เลือดออกนะครับ ตอนเขาถ่ายเนี่ยแต่เขาไม่มีการเจ็บปวดเป็น painless bleeding นะครับ ส่วนมาก diverticulosis นะครับ เป็นจะเป็น the most common uh lower จี ไอ bleeding lower จี ไอ bleeding คือคือเลือด สดสดเลือด สดสดจะออกตอนตอนคนไข้ถ่ายนั่นเองนะครับ แต่เลือดพวกนี้เนี่ยตอนตอนที่ออกมาเนี่ยจะไม่มีการเจ็บปวดนะครับ อันนี้คืออาการต่างๆที่เราเห็นในคนไข้ที่มีอาการจาก diverticulosis นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมอยากจะอธิบาย สักแป๊บหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการย่อยธรรมดาและการธรรมดาเราเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยเอาของเสียออกจากร่างกายเรายังไงนะครับโอเค เราทานอาหารอร่อยๆเข้ามาในร่างกายของเราใช่ไหมครับ อาหารเนี่ยก็เข้ามาในหลอดอาหารมาอ่า esophagus ของเราเข้ามาในท้องของเราใช่ไหมครับ และการย่อยเนี่ยก็เกิดขึ้นในท้อง digestion เกิดขึ้นในท้องของเราใช่ไหมครับ แล้วอาหารที่ย่อยบ้างแล้วเนี่ยหรือหรืออาหารที่ย่อยแล้วเนี่ยอ่าตอนออกจากอ่าตอนออกจากท้องของเราแล้วเข้าไปในลำไส้เล็กของเราเนี่ย อาหารที่ย่อยย่อยไปบ้างแล้วแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยเราเรียกอันนี้ว่า chyme นะครับ chyme เนี่ยจะเข้าไปใน ในลำไส้เล็กของเรานะครับ และลำไส้เล็กเนี่ยงานหลักของมันนะครับคือซึมซับ สารอาหารต่างๆ ซึมซับสารอาหาร ที่เราย่อยออกมาเนี่ยซึมซับสารอาหารพวกนี้ให้เข้าไปในเลือดของเราให้เข้าไปในสายเลือดของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลำไส้เล็กเนี่ยก็จะซึมซับของที่มีประโยชน์ สารอาหารต่างๆนะครับ จากอาหารที่เราเราย่อยมานะครับ ให้เหลือแต่ของเสียนะครับ แล้วของเสียเนี่ยก็จะเข้าไปในลำไส้ใหญ่ของเราใช่ไหมครับ แล้วงาน งานหลักของลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยคือเอาของเสียพวกนี้เนี่ย ออกจากร่างกายของเรานั่นเองนะครับ และลำไส้ใหญ่นั้นมีหลาย section นะครับ ลำไส้ใหญ่เนี่ยมี ascending ascending colon transverse colon descending colon sigmoid แล้วก็ rectum นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยของเสียเนี่ยต้อง move ขึ้นไปที่ ascending colon มาข้างๆ transverse colon ลงไป descending colon แล้วก็เข้ามาที่ sigmoid colon แล้วก็มาที่ rectum แล้วก็ออกจากร่างกายของเรานะครับ แล้วก็อย่างที่บอกใน sigmoid colon เนี่ยเป็นช่วงที่ diverticulosis diverticulosis เนี่ยเกิดขึ้นเยอะที่สุดนะครับ เพราะ sigmoid colon เนี่ยช่วง sigmoid colon เป็นรูปตัว S แล้วก็เป็นเป็นอ่าเป็นมี pressure ในนั้นสูงสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าช่วงนี้เนี่ยอ่า diverticulosis เนี่ยจะเกิดขึ้นเยอะที่สุดนะครับ เพราะ pressure pressure ช่วงนี้เนี่ยมันมันเป็น highest pressure นะครับ แล้วตอนของเสียเนี่ยมันเดินทางในลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยของเสียมันเดินทางมา ascending colon transverse descending sigmoid แล้วมาที่ rectum ออกจากร่างกายของเราเนี่ยของเสียเนี่ยมันเดินทางในในในลำไส้ใหญ่ของเรายังไงนะครับ how does it move นะครับ อ่าลองลองคิดดูนะครับ ตอนของเสียมันเดินในลำไส้ใหญ่ของเราออกจากร่างกายของเราเราไม่ต้องคิดเลยใช่ไหมครับ เรามันลำร่างกายของเราเนี่ยมันทำอัตโนมัติใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่า autonomic nervous system หรือว่าอ่าหรือว่าอ่าประสาท อัตโนมัติเนี่ยมันเป็นเป็นอ่าเป็นตัวที่สั่งการให้ของเสียเดินทางในร่างกายของเรานะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ตอนของเสียเนี่ย จากลำไส้เล็กเข้าไปในลำไส้ใหญ่เนี่ย ลำไส้ใหญ่จะมีการ stretch ใช่ไหมครับ ลำไส้ใหญ่จะมีการยืด เพราะของตอนนี้ของเสียมันเข้าไปอยู่ในลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่แล้วนะครับ ตอนลำไส้ใหญ่มันยืดเนี่ย สัญญาณเนี้ยสัญญาณการยืดของลำไส้ใหญ่เนี่ยมันจะส่งมาที่ไขสันหลังของเรานะครับ และไขสันหลังเนี่ยก็จะส่งสัญญาณมาที่สมองของเรา อ่าบอกว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีของเสียอยู่ในลำไส้ใหญ่แล้ว เพราะว่าเรามันมันรู้สึกการยืดของลำไส้ใหญ่นะครับ และสมองของเราเนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปที่ลำไส้ใหญ่ว่าโอเค ตอนนี้เนี่ยขยับเขยื้อนของเสียออกจากร่างกายได้แล้ว ให้ smooth muscle ให้กล้ามเนื้อจำได้ไหมครับ ชั้นหนึ่งของลำไส้ใหญ่เนี่ยคือ smooth muscle นะครับ smooth muscle ให้ smooth muscle หรือให้กล้ามเนื้อในลำไส้ใหญ่ เริ่มบีบ เริ่ม contract เริ่ม contract เริ่มบีบเอาของเสียออกจากร่างกายได้แล้วนะครับ แล้วก็อ่าอันอันนี้คือสาเหตุที่ที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยเอาของเสียออกจากร่างกายเราได้คือคืออ่าคือลำไส้ใหญ่รู้สึก อ่ารู้สึก stretch รู้สึกการยืดจากของเสียเข้ามา แล้วมันส่งสัญญาณมาที่สมองของเราว่าตอนนี้เนี่ยของเสียมาแล้วนะครับ แล้วก็สมองของเราก็ส่งสัญญาณกลับไปที่อ่ากล้ามเนื้อของลำไส้ใหญ่ smooth muscle ให้มีการ contraction ให้มีการบีบเอาของเสียออกจากร่างกายของเรานะครับ อันนี้คือธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าของเสียของเราเนี่ยเป็นของเสียที่แข็งๆ เป็นของเสียที่แห้งๆนะครับจากการที่เราเราอ่าไม่ทานผักผลไม้ไม่ทานไฟเบอร์มากนะแต่ทานแต่เนื้อทานอาหารแปรรูปทานอาหารฟาสต์ฟาสต์ฟาสต์ฟู้ดที่มี high fat เนี่ย ของเสียเราก็จะเป็นของเสียแข็งๆที่ ที่แห้งๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนลำไส้ใหญ่เนี่ยพยายามจะเอาของเสียแห้งๆออกจากร่างกายของเราเนี่ยลำไส้ใหญ่แล้วกล้ามเนื้อมันต้อง contract แรงขึ้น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 มากใช่ไหมครับทำให้มี pressure ในอ่าในลำไส้ใหญ่เนี่ยสูงมากใช่ไหมครับ แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยช่วง sigmoid อ่า colon ลำไส้ sigmoid เนี่ยในลำไส้ใหญ่เนี่ยช่วงนี้เนี่ย pressure สูงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ลองคิดดูสิ ตอนลำไส้ใหญ่มันบีบมัน contract แรงขึ้นแรงขึ้นเพื่อจะเอาอ่าเพื่อจะเอาของเสียออกจากร่างกาย แล้วคนไข้มีการเบ่งด้วย คนไข้มีการเบ่งด้วยทำให้ pressure ในลำไส้ใหญ่ช่วง sigmoid เนี่ยมันสูงมากขึ้น แล้วตอน pressure ตอนแล้วตอน pressure ใน sigmoid colon สูงมากขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้น อย่างที่บอกนะมีลม มีลมกระแทกลมลม pressure นี่มันมัน push มันผลักดันผนังในนะครับผนังในของของอ่าของลำไส้ใหญ่ทำให้ผนังในเนี่ย mucosa กับ submucosa layer เนี่ยมันทะลุ มันทะลุกล้ามเนื้อออกมาเป็นถุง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 ถ้าอันนี้ คืออ่าคือ diverticulosis นั่นเองนะครับอันนี้คือคืออ่าอธิบายง่ายๆว่า diverticulosis เกิดขึ้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นนะครับการที่เรามีไฟเบอร์ในอาหารการกินของเราที่เพียงพอเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ แล้วก็อ่าเราต้องดื่มน้ำให้เพียงพอระหว่างวันนะครับ เราต้องต้อง stay hydrated throughout the day ดื่มน้ำให้เพียงพอระหว่างวัน เราต้องมี active lifestyle เราต้องไปลงยิมอ่าออกกำลังกายสม่ำเสมอและให้น้ำหนักของเรานะอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อ่าสำคัญที่สุดในการ prevent หรือในการป้องกัน diverticulosis นั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะอธิบายอันนี้ในวิดีโอหน้านะครับ แล้ววิดีโอหน้าเนี่ยเราก็จะมาดูด้วยว่าเนี่ย ว่าไฟเบอร์เนี่ยมันทำงานยังไงทำไมไฟเบอร์ทำให้ให้ท้องของเราเนี่ยการถ่ายของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะมาดู mechanism กับ pathology ของโรคนี้ด้วยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ เราจะมาดูว่าอาหารอะไรเนี่ยมันมีไฟเบอร์สูงเราควรจะทานอาหารแบบไหนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับเราเราจะมาดูกับวิธีการวินิจฉัย เราจะมาดูกับดูกับวิธีการดูแลดูแลรักษาและวิธีการป้องกันโรค diverticulosis นั่นเองนะครับ ผมนายแพทย์จักรีวัชรครับ เจอกันวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ